ครับผมสวัสดี FC ครับผม
จักเราซื้อมาจังไดแอด
อ๋ออันนี้คือเจี๊ยบ165
วันนี้ มาติดตาม
อันนั้นคือมหาเฮง
มาเด้อพี่น้องเด้อมาอุดหนุนน้ำอ้อย
แม่เสมอ
ดูแม่เสมอ
คนฝันแม่น
544แตก3ตัว
544แตก3ตัว
แล้วก็904
ว่าอัน
เมื่อที่ผ่านมาก็ 09เข้าเต็ม
ของเจ้าบ้าน
เข้าเต็ม
เออ
ๆรับไปเนาะพี่น้อง
อันนี้ของลูกของหลาน เขาก็อันนั่น
คนดัง คนดังของจังหวัด
เตะได้พอ
คนดังบ่มาเอง
คนดันบ้านหนองตะไก้
คนดัง
<laughs> ขอให้เหมือดังบ้าง งวดที่ผ่านมาเข้าอีกแล้วพี่น้อง
ตั้งใจดีนะพี่น้องเนาะ มีหมองตั้ง
จ้าจ้า
เป็น YouTube
เอา สำหรับงวดนี้รอติดตามไปพร้อมๆกัน
บรรยากาศ
คุณแม่เพิ่นจะฝันตอนงวดเพิ่นจะปล่อยตัวไหน เนาะ
ได้ยินแต่หนูรัดบ้านพ่อใหญ่ไหวที่มาหาเจ้าอยู่ได้ย่ายสอว่าซั่น
โอ้นี่แหละคุณแม่
โอ้เลขแตก FC กำลังมาผู้ใดอยากเห็นตัวจริงมาใส่บริการพี่ละน้ำอ้อยรุ่นใหม่
ตัวจริง ตัวจริงเสียงจริง แม่เสมอ
จ้า
เพิ่นขายน้ำอ้อยสดพี่น้อง
แซ่บแซ่บอะไร
มาอุดหนุนเพิ่นได้เนาะมาถามแนวทางเพิ่นได้
แต่ว่าอ้อยก็มาจากอยู่บ้านนี่ปลูกเอง
อยู่สวน
อยู่สวน
ปลูกเองค่ะปลูกเองโฆษณาโลด
เพราะว่าแอดมิน เห็นต้นมันอยู่เห็นต้นมันอยู่
โฆษณาโลด ยายปลูกบักอือบ่ปลูก
เอา รอติดตามไปน้ำกันสำหรับ
บักแตงกับหม้อกำลังออกดอก
โอ้โห
งวดนี้
แตงโมกำลังออกดอก
แม่จะได้
ผลิตภัณฑ์เกษตรให้
บักอือ
ตัวใดรอติดตามไปพร้อมๆกันครับผม
ว่าเยอะแยะ
เอาครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ้า
สวัสดี
หวัดดีค่ะ
คุณแม่ครับสวัสดีครับ
ครับ
หวัดดีค่ะหวัดดี
ผมสวัสดีครับผม
สวัสดีแม่เสมอ
ค่ะ
ครับผม
คนดังของ
คนดังของบ้านหนองตะไก้
<laughs>
ให้ขายดี
ครับผม
จ้าสาธุ
ๆคนมามือได้ก็ให้เบิดมือนั่นชูมือเลย
จ้า ธุเมื่อวานเมียแต่4
ครับผม
โมงมันน้ำอ้อย
ต
โอี้หมดเร็วอ่ะ
หมด จ้า
ปาดโทษปาดโทษ
เมื่อวานก็ได้500กว่าอยู่
ปา
จ้า
ตัว
ดโทษ
อัน
รู้สึกว่าขายดีกว่าเก่าขึ้นเรื่อยๆบ่
มาทั้ง
ค่ะบ่ใหญ่ไหวมาหังได้ขายดี
แม่
นี่
ไม่มาจริงอ่ะ
โอ้มาสุมือในแม่ตี
มาคือมือได้แม่ สิได้มา
ครับผม
โอ้
อุดหนุน
เออ
ผู้นี้
มือได้เงียบไม่ใช่ไหวขึ้นนั่นมาแท้
โอ้094ฟันขาดปัดเลย
049
049
เออ
049
โอ้049
เออ
ก็บอกพ่อไว้ว่ากลับ
เออ
3 ประตู6 ประตูเอา
เออ
หลักศูนย์กับมี40กับ90เท่านั้นตัว
เออแม่นครับผม
ครับผมครับผม
เข้าเต็มเต็ม
ได้ยิน
จ้า
092ตัวล่างไม่ต้องกลับ นะครับเนาะ
เขาอีกแล้วพี่น้อง
เข้าอีกแล้วเอา
จ้า
เมื่อนี้มาฟังคุณแม่เพิ่นสิเล่าความฝันให้ฟังว่าเพิ่นฝันว่าจังไดครับผม
ฝัน จะเป็นฝันไปหยังบุฝันเด้อนี่ฝัน
อืม อืมครับผม
เอาฝันแล้วบาดนี้
จะจักสี แม่นจักสีบ่แม่นให้ฟังเอาตีเอา
โอ้ครับผม
ฝันมาจักไปหยังบุหาบเข่าใส่เข่าเจ้า
โอ้
เข่าเศษอาหารเฮานี่ละเอาใส่กับคู่ปูนน่ะ
อืม
คู่ดำปูนคู่น้อยไหม คือเฮา
โอ้
ผสมปูนน่ะแม่
คู่สีดำ
เฮาผสมปูนเฮาเอาใส่หั่นเฮากับไปเทศบัดนี้เขาสองกับคู่นั่น เศร้าเศร้าเศร้าใส่น้ำแล้วบัดนี้หาบเอา
โอ
หาบเอามานี่ว่าสิหาบจักสิหาบไปใส่แต่ว่าอุ้ยเขาคืองามแต่คือเป็นตะกินแต่เศร้าแล้วเด้นี่
้ ครับ
เศร้าแซ่กะคุเด้อได้เอามือสองมือนี่ไปโกบกินโกบกิน
อืม
อืม
โอ้
ว่าซั่นว่ามันก็แซ่บอยู่เด้ล่ะ
อืม
เออ
ก็เลยว่าจั่งซี้นะเพราะว่าเคยเกียเข้าหมาก็ต้องเศร้าใส่น้ำใส่แนวอยู่แนวกินซะก่อนจะเอาให้มันกินเด้
ครับผม อืม
อืม
ครับ
เอาของมาซีมเบิ่งนัวบ่
โอ
เออ้
นัวบ่กันว่านัวมันก็จังกินหมด
โอ
ปาดโทษ
อย่าเฮ็ดจังซั่นเด้
้ เออ
อุ้ย
มันก็สิมักแซ่บบ่นัวคือคนนั่นล่ะหมาก็ได้
เออ
คันบ่เสียบกระปุงให้ไหมพุ่นบ่แม่
เต็มสองกะคุนั่นได้พอ
โอ
อืม
เต็มสองกะคุนั่นเลยก็เลยสะอ่อนปาดเข้าก็งาม
้ อืม
ปาดโถ่
เต็มกะคุมันลวดจนลวดกะคุก็เลยไปหอบกิน
ครับ
ค่ะ
สิบ่ให้มันเหียนนะมันล้นกะคุ
อื ม
สองกะคุเลยเด้
ครับ
ค่ะ
มันอันสิหิวเอาจังซี่นะสองมือหิวเอาจังซี่นะ
ค่ะ
อันหิวมาแล้วก็เลยว่ามันสิล้นออกหอบกินก็เกินพนาได้หอบสองมือหอบมากินจังซี่ล่ะหอบกิน
โอ้สองมือ
ป
หอบกินเด้พ
หอบ
าด
อ
โอ้
เห็นเขาอีกแล้วพี่น้อง
หอบ
เออ
งวดนี้
กินเด้
เออ
ก็เลยว่าปาด ก็เลยวางสิ
อืม
บ่ขี้เดียดจักเม็ดเด้พอ
เออ
บ่ขี้เดียดเด้
ครับผม อ่า
บ่ขี้เดียด ก็เลยว่าอั่นสิขี้เดียดเฮ็ดหยัง มันบ่สกปรกก็เลยวางสิเนาะเว้ากับเจ้าของเลยแหละ
เออ ครับ
อืม
เว้ากับเจ้าของ
อืม
คุยกับเจ้าของก็เลยหอบกินจังซั่นล่ะ
เออ
กินจนอิ่ม
ครับ
ค่ะ
อืม
หอบกินจนอิ่มบ่ขี้เดียดขี้หน้าหยังอิหยังเลย
ครับ
อืม
ก็เลยว่าอ้าวคือฝันตะเลียงเขาถึงงวดก้อนกับฝันละเลียงเขา
เออ
อ่า
เก้าต้องมี
โอ
อืม้
เออ
เก้ายัง
อืม
เก้ามี
มีอีกแน่
เออ
เข่าสองกะคุแม่เข่าสองกะคุแม่
เออ
ศูนย์ก็มี
ศูนย์ก็มี
อ๋อศูนย์ก็มีอีก
ศูนย์ก็มี
อืม
จักสิอยู่หลักใด
อืม
ศูนย์ก็มี
ได้หาพร้อมบ่แม่
มาสิหาเอาละจะหิวมาจังซี่แล้วนี่สองกะคุนี่
โอ้หิวสองมือเลย
หิวสองคุนี่ว่ามันคือล้นคือเต็มแต่เลยหอบกินย่านมันล้นออกจากกะคุ้
อืม โอ ยมันสิเฮียมันสิเฮีย
ย่านมันสิเหียเสียดาย
เอา เอาเต็มคำเลยบาทนี่
ก็เลยหอบก็เลยหอบมากิน
ครับ
ย่านมันเหียเห็นเขาอยู่หันมันงาม
อืม
ครับ
อืม
มันบ่เป็นตาขี้เดียดก็เลย
อืม
อืม
กินก็เลยตื่นเช้ามาเลยแก้ให้พ่อใหญ่
อืม
ฟังเฒ่าๆข่อยคือฝันจังซี่
เออ
อืม
ฝันบ่ถิ่มเก่าเลยว่าจัง
แค่เข้าฝัน
อืมอืม
ซี่ข่อยฝันว่าข่อยหอบกินข้าวอยู่ในกระคูปูนแม่ก็เลยวาจั่งซี่
อืม
อืม
จักข่อยสิเอาไปหยังล่ะแต่ว่าข่อยคืนฮอดหมาข่อยเลยวาจั่งซี่
ครับ
มันจนล้นกะคุข่อยเลยหอบสองมือข่อยหอบกิน
เออ
อืม
ก็เลยหอบกิน ก็มานี่ ก็บ่มีผู้ใดเด้
ครับ
อืม
บ่มีผู้ใดมีแต่ข่อยผู้เดียว
อืม
ได้ผู้เดียว
มีแต่ข่อยผู้เดียว
หัว
คือหัวผู้เดียวเนาะบาดรอบนี้พี่น้องฟังดีๆนะบาดนี้
เอ้า งวดนี้สิบ่ได้ผู้เดียวอีกบ่เนาะบาดเนาะ
อืม
บ่มีผู้ใด มาญาติข่อยบ่กินนำมีแต่ผู้ใดบ่มาบ่มีไผมีแต่ข่อยผู้
มากินนำบ่เถอะแม่
เอาอ่า
เดียว
อืม
คือจังว่าเฮาสิเอาไป เศร้าเต็มกะคุแล้วน่ะนะเฮาสิเอาไปเ
ครับ
อืม
กียหมา มันสองกะคุป๊าดสิว่าซั่นว่าเขาคืองามแท้มันก็สิล้นคุออกกูหอบกินก็น่าก็เลยว่าก็เลยหอบ
ครับผม
อืม
กิน
อืม
นั่นล่ะ
สว่า
ฝันจังซั่นล่ะ
แสดงว่าเลขตัวนี้ขั้นแม่นซื้อนี่มีแต่แม่เหมือสิซื้อผู้เดียว
หัวผู้เดียวบ่
บ่มีผู้ซื้อน้ำข่อย
เพราะว่า
เออเพราะว่ามันเป็นเลขตัวเก่า
เออเลขตัวเก่าเก่ามีแต่ว่ามันสิเปลี่ยนแปลงตัวหนึ่ง
โอ้
มันสิเปลี่ยนแปลงตัวหนึ่ง
อ้าวพี่น้องเอ้ยไปเลย
ครับ
แต่ว่าซื้อแล้ว
ฮะ
เออ
ซื้อแล้ว
ซื้ออีกแล้วบาท
จำไว้เดี๋ยวบ่แม่
ไทยของฮอดข้างหลังนี่
ซื้อแล้วซื้อแล้วเลยมาฝันว่าจั่งซี้เออต่องวดเลยบ่
ลงทุนแล้ว
ครับผม
ต่องวดเลย
ต่องวดเลย
โอ
เออ้ บัดนี้ลูกได้ซื้อมอเตอร์ไซค์คันนั้น6,000
อืม
อ่า
6,000เขาเจ้าว่าเจ้าซื้อมา8,000
ครับ
เพิ่นว่าขายรูปทื่นให้บัดนี้เลขท้ายมัน92
อ่า
เออ
อ่า
92
เออ92ก็เลยว่าเออแม่สินำอยู่ดอกบัดนี้ก็เลยสั่งเขา92กับ93เลข
อืม
อืม
เก้า
ลักเก้า92 93
อ่า
9 94
อ่า
9 97
อื
นี่แหละกับอายุเจ้าของ67ปีก็เลยนำไว้
ม อืม
เออก็เลยนำไว้
อืม
ก็น่าซั่นกับมื้อนั้น ทรงสการยายดวงแล้วตาย
อ่า
อืม
เอออายุเราก็ซ้ำกันกับข่อยล่ะ
อืม
เออ
อืม
เลขรถคันแจกะ8167
อ่า
เลขรถน่ะ
อืม
อืม
67พศ
67
พศใหม่บ่แม่
บ้านโนนสมบูรณ์ถือมัดบ้าน63มั้ง
พศใหม่
เออแต่ว่าแ
อืม
เลขฝาโลง
ม่
อืม
ฝันงวดนี้ แม่ตีเป็นตัวไหน
วันว่าก็92 93 94นี่แหละ
โอ้
โตแม่มักนั่นน่ะที่เอาเลยเอาไว้แล้วว่าเท่าเดียวนี้
เอาซื้อแล้ว
งวดนี้
ครับผม
ยังละ20ตัวแต่ว่ามาซ้ำอีกอยู่
เก้า โอ้92
จ้า92 93นี่แหละ94
อืม
สามฟอง
ตีรักเก้านี่มี97
อ่า
97 67ตีมันหันหัวขึ้นหัวลงอ่ะนะ
อืม อื
<laughs> บัดนี้9
ม
63มันสิเอื้อยหัวขึ้นเด้อบัดนี้เด้อ
เออ
แม่น
93สิอวยหัวขึ้น
อ๋อ 63สิไว้หัวขึ้น
เออ
เออ
มา6 63สิอวยหัวขึ้นสิเป็น93
โอ
เออ้ นี่แหละตัวเสือคนที่บ่ซื้อน้ำตี
นี่ล่ะบ่ซื้อน้ำข่อย
โอ้เพิ่นเลยสิ้ว่าเพิ่นหอบเอาผู้เดียว
โอ
เออข่อยเลยซื้อผู้เดียวข่อยเลยว่าซื้อไว้กันนะ93นี่
เออ ครับ
กันดอกว่า
อ่า
อืมอืม
อืม
โอ้ฝันว่าได้หอบกินข้าวกินน้ำ
ตัวไหนก็แม่
93กับ92
93
เข้าสองกับคู่เนาะ
เออ
อืม
92
เข้าสองกับคู่แม่
เข่าสองเข่ากับแม่ก็ตีเป็นเก้าอยู่แล้ว
กะเก้าอยู่แล้ว
สองคู่
สองกับคู่ ปูนเท่าน่ะ
อ่า
เต็มกับคู่ปูนสองอัน
อ่า
เลยเอามือสองมือไปโกบมากินจังเสีย
เออ
เออเจ้าที่ตีว่าจังได
จำได้ชัดได้แน่
ได้แล้ว
จำคักเลยนะคักเลยแน่นี่พอเดี๋ยวนี้
เลขนี้ได้แล้ว
บ่หลงบ่ลืมเอ
เข้าแล้ว
อ
อืม
บ่หลงบ่ลืมก็ยังว่าบ้ากูต้องซื้อ92กูต้องซื้อ93นำก็เลยว่า
เออ
อ่า
จังซี่
เออ
คันตีเจ้าของใส่น้ำก็สิเป็น
มา
4คือเก่าพอก็เก่าคือเก่าเด้แม่นบ่
ครับผมผู้เฒ่า
อืม
อืม
ผู้เฒ่าเด้เนาะเพิ่นตีใส่ผู้เฒ่าแล้วเด้
เออ เออ
อืม
อืม
เก้ายังแม่
กะที่ 93 94นั่นตัว
93เด้
ติ
พอ92 93 94 เท่านั้นตัว
โอ
92 93 94
้
เออ
เออ
โอ้
เออ คันกินตีกะคุน้ำเจ้ากะ ตีกะคุเป็นศูนย์แล้ว
เออ
อ่า
สามตัวไปได้แม่
สามตัว
เออ
สามตัวกะ
แม่มือนี่เพิ่น
เอา
สามตัวแตกดี
039ซะ
เอา
039
เออ039ซะเอา
39
ว่าหาดอก063
จ้าหามันขันบางหนึ่งหัน เอาศูนย์ไว้หนาเนาะ
อ่า
ครับผม
049เนาะ
อืม
อ่า
หัน แต่ว่างวดนี้บ่ฝันว่าศูนย์เด้บ่ได้ศูนย์คืองวดนั่นเด้แต่
เต้
ค่ะ
ว่าสิตีกะคุเป็นศูนย์นี่มันก็ศูนย์อยู่เดี๋ยวนี้เขาก็เป็นเก้านี่
อ่า ครับ ครับ
เออ
อยู่นี่
ผม
เออ เออ
โอ้
อย่าไปใหญ่หลายตัวเถอะ
อืม
อ่ะ
เนาะ
แม่นอีหลีเลยแม่โอ้ยบ่ถือบ่ถือ
แม่นแม่ ก็ถึกแล้ว
บ่ถือ
อย่า
บาดนี้
คิงบัดนี้
ไปใหญ่หลายตัวตัว
เขาเป็นเก้าติยาย
เขาเป็นเก้าตัว
อ่าเขาเป็นเก้า
เขาเป็นเก้า
อ่า
ก็สิว่าเขาเป็นเก้า คันตีข่อยได้ตีใส่ว่าเขา มันมาสามมันบ่บางหนึ่งหันมันบ่พอ
ครับผม
อ่า
มันมา
หก
0336มันบ่
อ่าศูนย์
เออ
63
063 มันบ่
063
อืม
เออบัดนี้ข่อยเลยว่า56ตัวนี้หันหัวขึ้นนะมันเป็นเก้า
อืม
อืม
อ่า
สันเด้ว่ามันหะหิวสองมือนี่นะนี่
เออ
อ่า
สองมือนี่ มื้อเช้านี่บันไดไปหาบักแตงมานี่
เออ
ครับผมเออ
เออไปหาบักแตง
หาปักแตง
ครับ
หาบักแตงมาพ่อใหญ่ได้ว่าเฒ่าเจ้าบ่ไม่ค้านไปนำติบ่ข่อยสิหิวเอา
อืม
เช้านี่เด้นี่
โอ
มื้อ้เช้าฝันบ่แม่หาปักแตงนี่
อีหลีนี่แล้ว
ว่า
โอ้อีหลีเลย
โอ้ยอีหลี
เอออีหลีนี่แล้ว
เออ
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 อ่า
เออ
เออ
อีหลีนี่แล้ว
เป็นหยังบัดนี้ยาย
ฮะ
ฝันว่าฝันได้อันกินข้าวยามเช้าก็ได้หาบักแตง
โอ
เออ
ว่าหัน้คือกัน
อืม
ก็เลยว่า
ฝันว่าได้อันนั้นยามเช้าพ่อก็เอาให้ไปเปิด
เออ
เออ
เหล้าสีเขา
เออเปิดเหล้าสีเข่า
เออแต่งขันหาไป
เออ
แต่งขันหาไปพ่อใหญ่เลย้ว่าเฒ่าอันเจ้าแต่งขันหาตักเขาไม้ออกไม้ข่อยสีในเด้อ
เออ โอ อืม
เออ
อืม
อืม
มื้อวานข่อยก็มื้อก่อนนี่ข่อยก็ตักเขาไปพ่อใหญ่สี
อ่ะ
เออ
สี่สอบ
เออ
อืม
โอ้
ตัวนี้เป็นบ่แม่เบิ่งดู
มันคักๆตัว
จ้า
อืมเอา
บาทเนี่ย
เออเนี่ย
อืม
ครับผม
93
อ่า
อืม
มันไปถือกับอัน
คุณห้องไปเรื่อยๆอยู่
เออ
เขาอันกำลังหมุนลอตเตอรี่เลขสำรองเขา
หาหม้อใส่
โอ้ครับ
เด้
เขาเลยมาเลขท้ายสองตัว93เขาว่า
ผม โอ้
อ่
เออ
เออ
า
เขาว่า
เริ่มมาคักเลยบาทเนี่ย
ลอตเตอรี่เขาหมุนรางวัล
เออ
เออ
ที่หนึ่ง
ครับผม
เออ
เลขท้ายสองตัว93 งวดวันที่ 16อีหลีนี่แล้ว
ฝันบ่แม่ โอ
เออ้
เออ
มันออกอีหลีแล้ว
ข่อยก็เลยมักเออมันสิออกวันที่16เนี่ย
เออ
นี่93นี่
93เนี่ย
93 เออ
โอ
เออ
้
โอ้วงให้อย่างดีครับพี่ครับเอายกขึ้นให้เบิ่งได้แม่
เลข
อ่าเอาแคปหน้าจอเอาพี่น้องบาทเนี่ย
เออยกขึ้นให้เบิ่งไง เออ ครับผม
อ่า ของแม่เสมอเด้อพี่น้องเด้อ คนดัง
ครับ
อ่า
มากกะซื้อบ่มากกะผ่าน
เออ
เออ
แม่นอีหลีเลยแม่อืม
จ้า มากกะซื้อ
อืมเอา
บ่มากกะผ่าน
แต่ว่าแม่ฝันว่าได้กินข้าวอีกแล้วพี่น้อง
ได้
เออ
วันเนี่ย
กินข้าวสองมือโกบกินเลย
โอ
โอ
หอบกิน้เลยย่าน
้
ครับผม
มันล้นกะคุ
อืมเอาหันทางนี้ยังไงได้แม่
เออ
อืม
แม่เออทางนี้ไหมเอา ครับผม
อื
ทางนี้ก็
ม
อย่างว่า แม่
อ่า
เสมอเพิ่นมัก039มักเลขตัวเก่าแต่เอาหัวขึ้นครับเนาะแล้วก็93เน้นให้กักครับ
อืม
FC ครับผมเอาทางคุณแม่วันนี้
เน้นนะคะ
อืม
เออเห็นทุกจอทุกจอครับผม
เอา ตามนั่นแหละพี่น้องเด้อ อย่าลืมอย่าลืม93ตัวเน้นๆเลย
อืม
อืม
เนาะ
อย่าถิ่มศูนย์เด้อ
เออ
เอาจะถิ่มศูนย์
เพราะว่ามันมีศูนย์อยู่
โอ
โอ้
ครับผม
อย่าถิ่มศูนย์
้
ยาถิ่มศูนย์มันมีศูนย์อยู่
มันมีศูนย์อยู่
เออครับผมขอให้
ครับ